สวัสดีค่ะ พบเจอกับเราอีกครั้งนะคะกับ TRC Academy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาในหลักสูตร Second Brain on Digital Brain ค่ะ หรือการจัดการข้อมูลดิจิทัลด้วยสมองที่ 2 ด้วยกันค่ะ โดยวันนี้ค่ะเป็นการอบรมให้กับผู้บริหารระดับต้นนะคะ ตั้งแต่หัวหน้างาน หัวหน้าฝ่าย หัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้าหอ หรือผู้ที่มีตำแหน่งบริหารเทียบเท่าทั้งหมด 29 ท่านด้วยกันค่ะ เป็นหลักสูตร 1 วัน 6 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะมีการฟังเลคเชอร์ ฟังบรรยายจากท่านอาจารย์นะคะ รวมถึงการทำเวิร์กช็อปแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมร่วมกันกับท่านวิทยากรทั้ง 1 วันเต็มค่ะ โดยเราได้รับเกียรตินะคะ วิทยากรจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ท่านอาจารย์ธงชัยโรจน์กังสดาลค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณทราย
ค่ะเราก็พบเจอกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราเคยพบเจอกันในหลักสูตร Creative Thinking ค่ะ ที่ท่านอาจารย์ก็มาบรรยายให้กับสภากาชาดไทย แต่วันนี้มาในหลักสูตรใหม่ล่าสุดค่ะ กับหลักสูตร Second Brain นะคะ หรือสมองที่ 2 นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ค่ะนิยามถึงคำว่าสมองที่ 2 จริง ๆ แล้วหมายถึงอะไรและมันคืออะไรคะอาจารย์
สมองที่2นะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า second brain จริงๆแล้วเนี่ยก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากสมุดบันทึกที่พวกเรารู้จักกันดีนั่นเองก็คือการจดบันทึกเป็นเทคนิคที่ใช้กันมาตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคปัจจุบัน แต่เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเข้าสู่ยุคดิจิตอลที่มีข้อมูลสารสนเทศมากมายเพราะฉะนั้นปัจจุบันจึงมีแอปแล้วก็ซอฟต์แวร์จดบันทึกจำนวนมากสมองที่2ก็จึงหมายถึงเป็นระบบจัดการข้อมูลดิจิตอลคล้ายๆกับสมุดบันทึกของเรา
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าแปลงอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลแล้วก็เป็นระบบส่วนตัวก็คือของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันซึ่งเป็นระบบที่เราไว้ใจได้นะเป็นระบบที่เราใช้ในการจัดเก็บข้อมูลส่วนตัวข้อมูลสำคัญต่างๆเพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นสมองที่2แทนเราครับแทนที่เราจะต้องมาจำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองเราก็ใช้สมองที่2ตัวนี้ครับช่วยจำช่วยทำงานแทนเราได้
จากที่ฟังเนี่ยก็คืออย่างน้อยเนี่ยคือสมองที่1เนี่ยเราต้องจดจำสิ่งต่างๆมากมายอยู่แล้วใช่ไหมคะและในยุคปัจจุบันนี้ เรียกได้ว่าเป็นโลกแห่งดิจิทัลแล้วกันนะคะอย่างน้อยเนี่ยการมีสมองที่2มาช่วยบริหารจัดการข้อมูลซึ่งมีอยู่มากมายเต็มไปหมดรอบตัวเราก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนได้เป็นอย่างดีนะคะทีนี้ค่ะสำหรับในโลกปัจจุบันนี้ในโลกดิจิทัลนะคะรวมถึงสภากาชาดไทยเราเองเหมือนกันค่ะถึงแม้ว่าสภากาชาดไทยเราเนี่ยจะมีอายุยืนยาวนานถึง131ปีแต่เราก็ ไม่ล่าช้าไปกว่าโลกค่ะ โลกไปสู่ยุคดิจิทัลเราก็จะตามให้ทันดิจิทัลด้วยกัน ก็เลยพยายาม พัฒนาส่งเสริมทักษะด้านดิจิทัลให้กับบุคลากรค่ะ ทีนี้อยากจะให้อาจารย์ค่ะ ทิ้งท้ายกับบุคลากรสภากาชาดไทยค่ะว่าสมองที่ 2 กับการทำงานของเราเนี่ยในฐานะบุคลากรสภากาชาดไทยในยุคดิจิทัลเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไรบ้างคะ
สมองที่ 2 หรือ second brain ของเรานะครับช่วยทำหน้าที่ให้เราอยู่ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน
อืม
จำง่ายๆเลข3นะครับข้อ 1 ก็คือช่วยจำ
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นสมองที่ 1 ของเราเนี่ย first brain ก็คือทำหน้าที่จำ
อืม
แต่จะมีบางครั้งที่เราจะลืมได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจึงมีสมองที่ 2 เพื่อช่วยจำข้อมูล ซึ่งเราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องจำในตอนนี้ แต่เราคิดว่าจะใช้ในอนาคตนะครับข้อ 2 ก็คือสมองที่ 2 ช่วยในการจัดระเบียบ
ค่ะ
นะครับเรามีข้อมูลเยอะแยะเต็มหมด เรามีโฟลเดอร์ เรามีคลิปวิดีโอ เรามีคลิปเสียง เรามีข้อมูลต่างๆ มากมาย ซึ่งเราจะเก็บเอาไว้แบบ เป็นสับสนไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สมองที่
อืม
2 ช่วยจัดระเบียบข้อมูล เพื่อที่ทำให้เราค้นหาได้ง่ายขึ้น สะดวกมากขึ้นในเวลาที่เราต้องการ
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลักการของสมองที่ 2 อย่างที่ 3 ก็คือการแจก นะครับหรือการเผยแพร่นั่นเอง
อืม
เพราะว่าปัจจุบันต่อให้เรามีความคิดดีๆ แค่ไหน แต่ถ้าเราไม่มีผลงานเราไม่มี productivity ก็คงยากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสมองที่
ค่ะ
2 จะช่วยในการสร้างสรรค์ผลงาน จากข้อมูลต่างๆ ที่เราเก็บเอาไว้หรือองค์ความรู้ส่วนตัวของเราเนี่ย
อืม อืม
เราสามารถที่จะมาเผยแพร่
ค่ะ
เราสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ นี่ก็คือหลักการง่าย ๆ ของสมองที่2ครับก็คือจำจัดแล้วก็แจกนั่นเอง
ค่ะ อา โอเคค่ะง่ายๆเลยนะคะจำจัดและแจกค่ะอย่างวันนี้อาจารย์ได้มาช่วยแล้วว่าเราจะจำอย่างไรเราจะจัดอย่างไรแล้วอาจารย์ก็ช่วยแจกความรู้ด้วยแล้วหวังว่าทุกๆท่านที่มาเรียนในวันนี้นะคะก็จะจำจับจัดและแจกได้กระจายมากยิ่งขึ้นด้วยกับการจัดการด้วยสมองที่2นั่นเองนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ธงชัยโรจน์การแสดงเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติสภากาชาดไทยกับหลักสูตรใหม่ล่าสุดของเราค่ะแล้วก็หวังว่าหลักสูตรนี้จะเป็นประโยชน์กับบุคลากรสภากาชาดไทยทุกๆคนในอนาคตต่อไปด้วยเช่นเดียวกัน
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ TRC Academy ค่ะต้องขอลาไปก่อนกับหลักสูตรสมองที่2นะคะและพบเจอกันใหม่โอกาสหน้าในหลักสูตรอะไรคอยติดตามเราได้ทุกช่องทางวันนี้พี่ทรายและอาจารย์ธงชัยค่ะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ